สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคย EP นี้เป็น EP พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะครับ ผลปรากฏการคำนวณจากท่านอาจารย์ยอดธงก็ออกมาแล้วดังต่อไปนี้ดูได้ตามภาพนะฮะ เด่นเลข 9 เลข 0 เลข 4 เลข 8 เลข 7 จับชุดเอาไว้ 497 597 894 407 804 895 2 ตัวจับ 97 98 94 07 08 04 ตัวเจาะนะฮะ ตัวเน้นก็คือ 497 597 894 ตัวเจาะ 2 ตัว 97 98 และ 94 ต่อไปก็เป็นเลขท้าย 2 ตัวหน้า ประจำวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 เลขเด่น ปรากฏตามภาพครับ เด่น 5 6 3 8 9 จับชุดเด่น 5 3 5 2 1 8 1 9 6 9 3 6 9 7 0 8 นะตัวเน้นตัวเจาะก็คือ 53 52 69 36 ก็อันนี้เป็นข้อมูลเพื่อการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะฮะ ไม่ได้สนับสนุนให้มีการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาเป็นแค่แนวทางนะฮะเพื่อให้ซื้อสลากรัฐบาลลาวให้ถูกรางวัลนะครับ ก็ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โดยเฉพาะกดติดตาม จะได้ไม่พลาดโอกาสในการทำคลิปของผมในโอกาสต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผมได้ยินไหม